ที่นี่ภูเก็ต X The Crest Pool Villa สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวไป สนามบินกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวภูเก็ตกันนะครับยังไงก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมพกแมสมาด้วยนะครับ เวลาเข้าสนามบินก็จะมีตรวจสติ๊กเกอร์อย่างนี้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปเช็คอินกันแล้วก็เจอกันที่ภูเก็ตนะครับ ที่ชื่อว่า Premium Pool Villa กันนะครับผมนี่นะครับ เราเข้ามาปุ๊บ อันดับแรกที่เราเจอนะครับ คือส่วนของห้องครัวนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นมินิบาร์ต่างๆนะครับ อันดับแรกก็คือ เสียตังค์นะครับ เสียตังค์ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ กินได้นะครับ แต่ว่าเสียตังค์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นกาแฟต่างๆ อันนี้ส่วนตรงนี้นะครับ กินฟรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตั้งเปล่า2ขวดกินฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลิ้นชักกันข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาล้างจานให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเอาถังขยะออกก่อน ไม่มีอะไรนะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นลิ้นชักถ้วยจานนะครับ ให้มาประมาณนี้เลยนะครับนี่ เป็น3ชุดเป็น เหมือนแบบกินราเมงครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาเป็น ไม่มีอะไรครับตรงนี้ แต่เรามาดูกันต่อครับตรงนี้นะครับเขาออกแบบเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร กลมๆ <laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโคมไฟครับเป็นที่นั่งเล่นนะครับ นี่เงินต่างๆนะครับ ตัวนี้แล้วต่อมาครับจะเป็น ส่วนของที่นั่งดูวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นโซฟานั่งแบบ นั่งนอนได้คนหนึ่งเลย แต่ที่นี่เขาจำกัดแค่2คนนะครับพักได้แค่2คนนะครับที่นี่ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของที่นอนของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ เขาบอกว่านุ่มมากครับตัวนี้ สบายมากนะครับ ที่นอนของที่นี่ แล้วก็ต่อมาเรามาดูกันตรงตัวเตียงครับ นี่เขาเรียกว่าโต๊ะทำงานนั่นเองครับ ก็จะมีเช็ดชู่มีอะไรต่างๆ ให้มีปลั๊กเสียบให้ แล้วก็มีสมุดโน้ตให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น room service ต่างๆนะครับ ตัวนี้เขามีสมุดให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นพวกแบบอาหารต่างๆนะครับ ว่าได้กินอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นส่วนของ อ่างอาบน้ำนั่นเองนะครับ นี่อ่างอาบน้ำจะเป็นแบบ ติดกับที่นอนเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามากับแฟนก็ โรแมนติกนิดนึงนะครับตรงนั้น ถ้าเกิดเราไม่ได้มากับแฟนเรากับเพื่อนก็อายนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นทีวีจอใหญ่มากนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูส่วนของนี่นั่นเองตู้เสื้อผ้าครับ ปึ๊บนี่ตู้เสื้อผ้าเราก็จะมี อันนี้เป็นชุดให้2ชุดนะครับ แล้วก็มีเตารีดให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเตารีดแล้ว มีครบทุกอย่างเลยครับ แล้วก็จะมีพวก ถุงผ้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถุงผ้าให้ด้วยนะครับ นี่นะครับถุงผ้าก็เอาไว้ใส่ไปทะเลนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เคะ อันนี้น่าจะเป็น ที่ช็อตยุงที่ไล่ยุงหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ไล่ยุงนะ แล้วอันนี้ก็เป็นไดร์เป่าผมนะครับไดร์เป่าผมอันนี้ของ The Crest นะครับ ต่อมาลิ้นชักต่อมาไม่มีอะไรครับ แล้วก็จะมีรองเท้าให้ด้วยนะครับ รองเท้าใส่ไปข้างนอกกับรองเท้าอยู่ในห้องนะครับ ประมาณนี้นะครับตู้เสื้อผ้านะครับ ต่อมานะครับ มุมนี้ก็เป็นมุม เหมือนกับแขวนผ้าเช็ดตัวแขวนอะไรต่างๆอะไรแต่นี่เอาผมเอากางเกงมาแขวนนะครับ แล้วก็มาดูอ่างอาบน้ำกันครับตัวนี้อ่างอาบน้ำเป็น แบบเปิดนะเปิดปิดนะครับ ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่า ก็จะเป็น เจลล้างมือครับ แล้วก็สบู่ ก็มีอุปกรณ์ต่างๆครบครับ มีน้ำให้2ขวดครับ ตรงนี้นี่ครับ cotton bud ก็มีให้นะครับ ส่วน ตัวนี้เป็นมีดโกนหนวดครับ ตัวนี้เป็นมีดโกนหนวดนะครับ แล้วก็ เราดูก่อนว่ามีแปรงให้หรือเปล่า ไม่มีแปรงสีฟันให้นะครับทุกคน ไม่มีแปรงสีฟันให้ครับ ต่อมานะครับมันจะเป็น ข้างล่างจะเป็นที่ชั่งน้ำหนักนะครับตัวนี้เขามีให้ด้วยนะครับเผื่อใครเอาแบบ มา healthy ที่นี่ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ชักโครกนะครับ นี่นะครับนี่ในนอนนี้นั่นเอง ก็ปกติทั่วไปนะครับโดยทั่วไปนะครับชักโครกเขาแยกกับห้องอาบน้ำครับชักโครกกับห้องอาบน้ำเขาแยกกันนะครับจะได้แบบ มีความเป็นส่วนตัวในการ มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมานะครับจะเป็น ฝักบัวนั่นเองนะครับฝักบัวแล้วเขามีอยู่2อันนะครับมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับฝักบัวแล้วก็มี แชมพูต่างๆให้นะครับ มี เขาเรียกว่ามี body นี่ด้วยนะ body lotion ด้วยนะครับตัวนี้ และสุดท้ายนะครับเราจุด peak ที่สุดนะครับที่ให้นี่นะครับ เขาเรียกว่าจุด peak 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 ที่สุดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาพาดูนะ นี่นะครับจุด peak นะครับเดี๋ยวเรานะ เขาบอกว่า สุดมากนะเอาแล้วนะ3 2โอ๊ยไป นี่ แทนแทน นี่นะครับเป็นวิว นั่นเองนะครับเรากดได้ไหม นี่ เวลาเราแบบเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่ จะเป็นวิวทะเลอยู่ฝั่งนู้นเลยครับนี่ก็นั่งเล่นตรงนี้นะครับนั่งจิบชาจิบน้ำเก๊กฮวยตรงนี้นะครับได้สบายเลยครับอยู่ในน้ำก็จะมีแบบ นี่นะครับเป็นจากุชี่ด้วยนะครับนี่ ประมาณ15 นาทีนะครับ ต้องกดใหม่ครับตัวนี้นี่นะเป็นเล่นได้24 ชั่วโมงนะครับทุกคนเราอาจจะแบบมีมุมถ่ายรูปสวยๆอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้แต่เราต้องระวังด้วยนะครับว่าเรา ไม่มีคนคุ้มกันนะครับเราต้องเล่นน้ำอย่างระมัดระวังนะครับทุกคนต่อมานะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นปึ๊บเปิดมา นี่นะครับ ก็จะเป็นที่นั่งดูวิวนะครับแต่ตอนนี้มันแดดร้อนนะตรงนี้ที่นั่งดูต่างๆก็ดูวิว ก็คือเอามากินอะไรมากินตรงนี้ครับแล้วก็ดูวิวไปเรื่อยโอ้โหบรรยากาศอย่างฟินนะครับ ผมบอกว่ามีความสูงอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับตัวนี้ ส่วนหลังคาที่เราอยู่นะครับเป็นหลังคาแบบนู้นนะครับเขาเรียกว่าคล้ายๆคล้ายๆรังมดรังต่อรังต่างๆนะครับประมาณนั้นนะครับที่ออกแบบแบบ สุดยอดมากนะครับก็ยังไงก็รีวิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศทั่วๆกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิลล่าส่วนตัวนะครับทุกคน อันนี้เราก็จะเล่นได้น้ำได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนเราก็แบบ งดใช้เสียงนิดนึงนะครับ นี่ ส่วนเราก็จะเป็นแบบ เป็นวิวทะเลมองอย่างนี้นะครับ มีจากุซซี่ให้ด้วยนะครับ จากที่อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่แล้วก็จะติดห้องนอนแล้วครับ เราก็มานั่งชิลๆอยู่หน้าระเบียงนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะมาบอกว่า วิวสวยมากนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราอยากให้มาทุกคนมานะครับ วิวนั่งดูวิวทะเล แล้วก็นั่งฟังเพลงชิลๆไปนะครับ รอดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เป็นอะไรที่แบบ บรรยากาศคือดีสุดๆนะครับ และช่วงนี้นะครับ ที่นี่นะครับ เขาแบบ ดั้มราคาลงมามากครับ เพราะว่าต่างชาติเข้ามาเที่ยวไม่ได้ เราก็ต้องแบบกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรสักอย่างนะครับ เขาเลยจัดโปรโมชั่น จากราคา 10,000 20,000 30,000 นะครับ เขาดั้มลงมาแบบสุดมากเลยครับ ก็คือดั้มมามากและที่สำคัญคือเขาเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ ที่ลดอีก 3,000 บาทเลยนะครับ และแถมคูปองอีก 600 บาทนั่นเองนะทุกคน ถ้าเกิดใครมาได้ก็ ลองมาดูนะครับ ที่นี่คือ The Crest Resort and Pool Villa นั่นเองครับ อยู่ระหว่างกลางระหว่างหาดป่าตองกับหาดพาราไดซ์นะครับ เขามี shuttle bus พาไปส่งที่หาดป่าตองด้วยนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับว่า คุ้มหรือไม่คุ้มอะไรยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดินเนอร์ด้านบนนะครับ มันเป็นโปรโมชั่นสำหรับใครที่จองที่นี่เกิน 2 คืนนะครับ เขาจะแจกฟรีดินเนอร์ 1 วันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเซตยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านบนนะครับ ว่าเซตนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็มาถึงที่ดินเนอร์ที่เขา ดูนะครับ นี่วิวประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมกลับกล้องหลังให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นดินเนอร์อยู่โรงแรม The Crest นะครับ อยู่ชั้น 4 นี่นะครับ ตอนนี้แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลยนะครับทุกคน นี่ ปึ๊บ จิ้มไป พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลย สวยงามมาก นี่ เดี๋ยวเราลองอาหารมานะครับ จะเป็นยังไง อันนี้อาหารก็มาส่งแล้วนะครับนี่เป็นต้มยำกุ้งนะครับ ตัวนี้เป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะครับ ส่วนอันนี้เป็น กุ้งพริกไทยดำนะครับราดข้าวเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าอร่อยไหม นะครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคน วันนี้ก็เช้าวันที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ The Crest Resort หรือหาดป่าตองนั่นเองนะครับ นี่ บรรยากาศค่อนข้างแบบดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันครับ ว่าที่นี่จะมีอาหารเช้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ The Crest Resort Pool Villa นะครับ ก็สนวนราคาตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นหลายโปรโมชั่นเลยครับ ทางโรงแรมเขาจัดโปรโมชั่นทั้งไทยเที่ยวไทยไทยเราเที่ยวด้วยกันอะไรต่างๆเนี่ยครับที่ลดเที่ยว3,000 บาทก็มีนะครับเขาก็เข้าร่วมนะครับที่นี่ก็ตกสุทธิอยู่ราคา ที่ห้องพรีเมียมพูลวิลล่าจะอยู่ราคา 7,500 บาทครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นห้องพูลวิลล่าปกติจะอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับผม ถ้าเกิดใครใช้ติดเราไปเที่ยวด้วยกัน เราไปเที่ยวกันอะไรเนี่ยที่ละ3,000 บาทก็จะเหลือลดไปเลย3,000 บาทนะครับ จากห้อง 7,500 ก็จะเหลือแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นห้องที่ผมถ่ายทั้งหมดวันนี้เลยครับ ส่วนห้อง พูลวิลล่านะครับ จะยังไงต่อไปเดี๋ยวไปดูในคลิปต่อได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ต่างกันยังไงนะดูนะครับ ก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะครับทุกคนฟืบนี่เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงนู้นนะครับ มีวิวตรงนู้นนะครับที่ตกตรงนู้นแล้วก็มีโซนนั่งกินตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับทั้งหมด ทั้งหมดนะครับ ผมยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับ อยู่หาดป่าตองนะครับ อยู่ระหว่างหาดป่าตองกับหาดพาราไดซ์นะครับ โอเคนะครับ แล้วไงเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวเกาะ ราชา ด้วยเรือคาตาคาตาตักอย่างเลยนะเกาะราชาแล้วก็ไปดูที่เดอะซิตนะครับแล้วยังไงก็รอชม EP ต่อไปนะครับที่ภูเก็ตนะครับ ไปแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ